สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงรีวิวนะครับ ก็ก่อนหน้านี้ผมบ่นว่ากล้อง iPhone มันติดเหลืองใช่ไหมครับ แล้วก็ได้รับปากไว้ว่าเดี๋ยวผมจะทำรีวิวนะครับ กล้อง iPhone กับกล้อง Mate นะครับ เนื่องจาก Mate เนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่องกล้องดีพอสมควรนะครับ เป็น Android หนึ่งในที่กล้องดีและติด DxO Mark เนาะ ส่วน iPhone 12 mini เนี่ยมันก็กล้องดีเหมือนกัน แต่ว่าเราอยากรู้ว่าไอ้มือถือ 2 ปีก่อนที่เขาว่ากล้องมันดีนักดีหนากับ iPhone ตัวล่าสุดเนี่ย ปัจจุบันรูปภาพมันเป็นยังไงบ้างนะครับ เริ่มจากรูปแรกเป็นรูปของตัวเล็กผมนะครับ เราก็จะมาดูกันเรื่อง skin tone นะครับ โทนสีภาพนะครับ ซึ่งซ้ายมือเนี่ยมันจะเป็น iPhone 12 mini นะครับ ขวามือจะเป็น Mate 20X นะครับที่ผมใช้ประจำอยู่แต่ก่อนหน้านี้เนาะ เราก็จะมาดูเลยนะครับ เราจะมาดูเรื่อง skin tone นะครับ อย่างที่เห็นกันฝั่งซ้ายมือเนี่ยของ iPhone เนี่ยผิวนะครับ skin tone เนี่ยมันจะดีกว่าของ Mate นะครับ skin tone ของ Mate เนี่ยมันจะดูเป็นปื้นดินน้ำมันนะครับ สังเกตที่หน้าลูกสาวผมนะครับ เห็นไหมครับ ตรงส่วนนี้มันจะเป็นปื้นนะครับ คือเขาเกลี่ยเนียนอะถ้าถามผมนะซอฟต์แวร์มันอาจจะเกลี่ยเนียนให้นะครับ ส่วน iPhone เนี่ยดึงมาเต็มเลยนะครับ เส้นคิ้วนะครับร่องหน้าเห็นชัดเลยนะครับ ตัวโพนี่นะครับ เห็นไหมครับ ตาของโพนี่นะเราไม่เห็นเกล็ดเลยนะครับของ Mate 20X แต่ว่าของ iPhone 12 mini เนี่ยเรายังเห็นเกล็ดชัดเจนนะครับ เกล็ดเส้นเกล็ดชัดเจนนะครับ มาที่มือตัวเล็กผมเนี่ยยังมีรอยนิ้วมืออยู่นะครับ แต่ถ้าของ Mate เนี่ย เรียบร้อยครับ ไม่มีรอยนิ้วมือนะครับ หายไปแล้ว ครับ รอยนิ้วมือหายไปแล้วนะครับ ของตัวเล็กผมเนาะ รูปต่อไปเป็นรูปแก้วน้ำนะครับ ดูหลอดนะครับ ดูหลอดว่ามันตัดขอบหลอดได้ดีไหมนะครับ ของ iPhone เนี่ยนี่ครับหลอดมาปลายเนี่ยคมกริบเลยนะครับ แท่งหลอด ก็ไม่มีบิดเบี้ยวนะครับ ถัดมาที่ของ Mate นะครับ เห็นไหมครับ มีแหว่งเป็นช่วงๆ ปลายก็ไม่ได้คมเท่า iPhone นะครับ นี่คือซอฟต์แวร์เขาตัดมาดีกว่านะครับ รายละเอียดของน้ำแข็งในแก้วนะครับก้อนน้ำแข็งของ iPhone เนี่ยคมเลยนะครับ เห็นสันเห็นเหลี่ยมเห็นคมชัดเลยนะ แต่ว่าของ Mate เนี่ยก้อนน้ำแข็งเขาจะเบลอกว่านะครับ เห็นไหมครับ จะเบลอกว่านะครับ ไม่ดีเท่าของ iPhone นะ ก็โทรศัพท์มันห่างกัน 2 ปีกว่าแล้วเนาะ แล้วก็ถือว่า Mate ก็ทำได้ดีนะครับ แต่ iPhone มาทีหลังก็ดีกว่าแน่นอนครับ รูปที่ 3 เราจะมาดู ตัวนี้จะเป็นขอบจาน เราจะมาดูโทนสีนะครับ สีแดง สีน้ำเงินนะครับ ช้อนส้อมของตัวเล็กผมเนี่ย เห็นไหมครับ สีเขาเนี่ย จะสว่างแล้วก็ชัดเจนนะครับ ของ Mate เนี่ยสีมันจะจมนะครับ คือมันจะหม่นกว่า มันจะดูหม่นดูมืดกว่าของ iPhone นะครับ iPhone เขาจะให้สีที่สว่างกว่านะ ขอบจานเนี่ยของ iPhone เนี่ยมันจะคมเลยนะครับ เส้นวงของขอบจานนะครับ แต่ของ Mate เนี่ยวงเส้นของเขาเนี่ยมันจะเบลอนะครับ มันจะเบลอหน่อยเห็นไหม เนี่ยครับมันจะเป็นเบอร์ฟุ้งๆหน่อย ของ iPhone เนี่ยจะคมกริบเลยนะครับอันนี้คือส่วนของการตัดเส้นขอบวงกลมนะครับ iPhone ก็ทำได้ดีมากนะครับอันนี้เป็นรูปถ่ายเมนูต่อไปนะครับไก่นะครับไก่บอนชอนแน่นอนครับเรื่องถ่ายอาหารเนี่ย iPhone เขาให้สีที่สวยมาแต่ไหนแต่ไรแล้วครับเรื่องนี้ไว้ใจเขาได้เลยนะครับ สีออกมาดูดีนะครับดูน่ากินแล้วก็ไม่เวอร์จนเกินไปนะครับสีของไก่ก็ประมาณนี้ครับส่วนของผักที่ใส่มาประดับในจานกันเนี่ยมีเหลี่ยมมุมครบนะครับตัดมาที่ Mate ครับเขาจะเร่งสีนะครับ Mate เนี่ยถ้าเขาเจออาหารต่อให้โหมดเนี้ยผมปิด AI แล้วนะครับให้ทำงานแค่โหมด auto ธรรมดานะครับไม่ได้มี AI ไม่ได้มี Scene Detection นะครับ iPhone ผมก็เปิดโหมดธรรมดานะครับเขาก็ยังเร่งสีนะครับเห็นไหมครับภาพโดยรวมมันจะอมส้มอมแดงขึ้นมาแบบชัดเจนเลยการเก็บรายละเอียดเนี่ยก็ไม่เท่า iPhone นะครับน้ำซอสเงี้ยครับเหลี่ยมมุมเห็นไหมครับยังไม่เท่า iPhone นะครับอันนี้คือรูปที่ตามความละเอียดของทั้งสองฝั่งแล้วนะครับความละเอียดสูงสุดทั้งสองฝั่งแล้วนะ iPhone ให้รูปที่ชัดสวยกว่ามากนะครับแล้วก็โทนสีเนี่ยก็ดูดีกว่านะครับคือดูไม่ได้เวอร์วังไปนะครับนี่ก็สีเหลืองนะครับตัดขอบวงกลม เนี่ยนะครับความคมของขอบเขาทั้งบนทั้งล่างนะครับตัดมาที่ Mate นะครับสีเขามันจะเพี้ยนๆอ่ะรอบนี้กลายเป็นสี Mate เนี่ยมันจะดูเพี้ยนๆนิดนึงนะครับของ iPhone เนี่ยมันจะดูตรงนะครับจะดูออกไปทางสว่างกว่า Mate เนี่ยจะดูมืดกว่านะครับอึมครึมกว่าแล้วก็ความชัดเนี่ยไม่เท่า iPhone นะครับดูน้ำในแก้วนะครับของ Mate เนี่ยน้ำในแก้วเขาเบลอนะครับของ iPhone จะคมเลยนะครับน้ำในแก้วนะครับโทนสีของ iPhone ให้สีสว่างกว่า Mate นะครับภาพของกินอีกเซตหนึ่งนะครับเป็นฝ่ายเห็นไหมครับเก็บขอบขนมปังมาครบเลยนะครับขอบขนมปังซอสมะเขือเทศเฟรนช์ฟรายนะครับรูปนี้ Mate ก็เก็บขอบมาได้ดีนะครับน่าจะโฟกัสได้ดีพอสมควรเหมือนกันนะครับแต่ว่าเรื่องสีสันเนี่ยมันยังช้ำไปนะครับของ Mate ในสีมันช้ำมันมืดมันทึมไปนิดนึงนะครับคือภาพโดยรวมออกมาดีแต่ว่าพอเราซูมดูรายละเอียดกันใกล้ๆแล้วเนี่ยของ iPhone เนี่ยเขาจะทั้งชัดคมแล้วก็ให้สีสันที่ดีนะครับคือเป็นธรรมชาติกว่าเนี่ย Mate ยังเบลอไปเลยนะครับตรงปลายเฟรนช์ฟราย iPhone นี่ให้ความคมทั่วทั้งภาพนะครับนี่นะครับ มาดูเบาะด้านหลัง เห็นไหมครับเก็บกระดุมเก็บเม็ดแต่ของ Mate เนี่ยจะเบลอๆหน่อยนะครับ อันนี้อาจจะเป็นที่โหมด auto มันปิดไม่ได้ 100% นะครับมันยัง auto อาจจะเป็นคลาย portrait อยู่นะครับแต่ skin tone เรื่องผิวเนี่ยของ iPhone จะให้สีออกมาสวยกว่านะครับแล้วมันก็จะไปทางส้มนิดนึงนะครับส่วน Mate เนี่ยมันจะอมม่วงอมฟ้านะครับแล้วก็ทึมลงไปนิดนึงนะมาที่จานซีซ่าสลัดนะครับ นี่นะครับ ความคม iPhone นี่กินขาดเลยนะครับขนมปังเบคอน เกล็ดชีสที่โรยมานะครับ แล้วก็โทนสีโดยรวมนะครับเนี่ยแต่รูปนี้ Mate ถ่ายออกมาได้ใช้ได้นะครับถือว่าดีอย่างรูปนี้จะเห็นได้ชัดแล้วว่า iPhone เริ่มเอียงไปทางเหลืองแล้วนะครับ Mate เมื่อมันจับ Mate เนี่ยข้อเสียคือ white balance มันจะวูบวาบนะครับพอ white balance มันดีมันก็จะออกมาดีนะครับภาพ แต่บางภาพ white balance มันแย่มันก็แย่นะครับ <laughs> มันแย่แต่ iPhone เนี่ยเขาจะอมเหลืองนิดๆทุกภาพนะครับเขาจะให้โทนที่อุ่นกว่าทุกภาพนะครับเนี่ยตัวนี้ก็จะอุ่นกว่านะครับออกมาอมเหลือง Mate นี่จะไปทางฟ้าใสนะครับตอนนี้สีฟ้าซึ่งถ้าถามว่าสลัดในจานมันน่าจะเป็นสีแบบไหนมันน่าจะเป็นสีเหมือนใน Mate นะครับแต่ว่าหลอดไฟในร้านอ่ะมันก็มีอมเหลืองหน่อยๆนะครับ แต่ภาพเนี่ย Mate โฟกัสเข้ากว่าแล้วก็วัด white balance ได้ดีกว่านะครับในภาพนี้นะเป็นภาพแรกที่ Mate ชนะนะครับ นี่พิซซ่านะครับชัดเจนครับดูแค่นี้ก็รู้แทบไม่ต้องซูมเลยนะครับ Mate นี่สีจมมากพิซซ่านี่จมนะครับแต่ iPhone เนี่ยพิซซ่านี่สวยเลยนะครับสว่างสวยน่ากินนะ Mate นี่ทึมจมไปหมดเลยนะครับเนี่ยความคมก็ไม่ได้เลยนะครับ ภาพไม่คมนะ iPhone นี่ภาพคมมากทั้งที่พิกเซลก็ไม่ได้ทิ้งกันนะครับอันนี้เป็นย้อนแสงนะครับอันนี้ผมถ่ายมาให้ดูตัวเลนส์ของ iPhone อ่ะผมน่าจะเช็ดไม่สะอาดเท่าไหร่นะครับมันเลยมีการเบลอนิดหน่อยนะครับแต่ของ Mate เนี่ยมันทำมาดีแล้วนะครับตัวเลนเนี่ยมันสะอาดอยู่มันก็เลยไม่มีการเบลอการฟุ้งนะครับอันนี้เป็นฟิล์มหน้าเลนนะครับผมติดฟิล์มหน้าเลนด้วยมันเลยทำให้มันเบลอมันฟุ้งหน่อยนะครับอันนี้คือภาพย้อนแสงนะครับที่สว่างด้านหลังและตัวแบบนะครับแต่เรื่อง skin tone เนี่ยมันก็ชัดเจนนะครับเนี่ยรอยนิ้วมือให้ผิวที่ดีกว่านะครับแต่บางคนมันอาจจะ บางท่านอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเห็นริ้วรอยเกินไปนะครับนี่ถ้าเรื่องริ้วรอยต้องคุณแม่ผมนะครับนี่คนแก่ เก็บมาได้หมดเลยนะครับรอยเหี่ยวย่น ของ Mate นี่จะเก็บได้ไม่เท่านะครับไหลผม iPhone นี่เก็บได้ครบเลยนะครับ โดยรวมแล้วคือ iPhone อ่ะมันชนะแน่นอนครับแต่ว่าเราแค่เอามาให้ดูว่า ภาพแต่ละภาพของแต่ละกล้องอ่ะมันประมาณไหนนะครับ แล้วก็ภาพแก้วน้ำอีกอันหนึ่งนะครับ นี่ iPhone เขา รูปนี้ Mate โฟกัสเข้ากว่านะครับ จังหวะโฟกัสเนี่ยน่าจะไปจับตรงหลังขวดกว่านะครับก็เลยเหมือนมันชัดกว่าแต่โดยรวมแล้ว iPhone มัน ให้ ภาพที่ชัดตรงแก้วน้ำนี้นะครับ ลองน้ำที่เกาะแก้วน้ำนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นการรีวิวนะครับตัวรูปภาพเนาะ ของทั้งสองฝั่งนะครับ หมดแล้วนะแล้วมันก็จะมีคลิปวิดีโอนะครับ อีกหนึ่งคลิปวิดีโอเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ เดี๋ยวเราจะมาดู ฝั่ง iPhone นะครับ เห็นไหมครับ โทนสีเนี่ยยังสวย ผิว การเคลื่อนไหวจานเนี่ยครับ เรื่องวิดีโอเขาทำได้ดีนะครับ iPhone ทำได้ดีมากนะครับ การโฟกัสเห็นไหมครับ มันไม่ได้ ผุกผักผุกผักผุกผักวูบวาบอะไรนะครับ มันยัง smooth ค่อยๆเข้าค่อยๆออกอย่างนี้นะครับ ไม่กระชากนะครับ มาดูทางฝั่ง Mate นะครับ เห็นไหมครับ สีผิวมันจะทึมกว่าเป็นดินน้ำมันนะครับ นะครับ มันจะมีการกระชากของโฟกัสกว่านะครับ มันจะมีวูบวาบวูบวาบนะครับ แล้วมันก็จะผิวของตัวแบบเนี่ยมันจะเป็นปื้นนะครับ ก็จะแตกต่างกันพอสมควรนะครับ ความสว่างของวิดีโอนะครับ skin tone สีผิวเนี่ย ยังไง iPhone มันก็ชนะครับ มันอายุน้อยกว่าตั้ง 2 ปีนะครับ แต่นี่แค่เอามาให้ดูนะครับคร่าวๆเนาะเป็นการรีวิวคร่าวๆแต่ถามว่าสำหรับคนที่ถือ Mate 20X อยู่แล้วจ่ายตังค์ เพิ่ม 20,000 กว่าบาทเพื่ออัปเกรดความแตกต่างแค่นี้ผมว่ามันก็ ไม่ได้คุ้มค่ามากมายอะไรนะครับ ใช้ตัวเดิมใช้ Mate ก็ยังถือว่าตอบโจทย์ได้ดีนะครับ พอสมควรอยู่นะ แต่ว่าผมแค่อยากย้าย system มาลอง iPhone สักหน่อยนะครับ iOS แบบเต็มรูปแบบดูสักครั้งนะครับ อันนี้ก็ครบแล้วนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ ที่ติดตามถึงท้ายคลิปเช่นเคยนะครับ แล้วถ้าใครมีอะไรสงสัยนะครับ เกี่ยวกับคุณภาพไฟล์คุณภาพภาพ นะครับ แล้วดูแล้วรู้สึกว่ามันเป็นยังไงเนี่ย คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์กันด้วยนะครับ ได้เป็นกำลังใจแล้วก็เป็นการสนับสนุนช่องนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ